คร
อ่าอย่างที่เราสองคนเกริ่นกันไว้นะคะ
ค่ะ
ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์โดยเฉพาะศุกร์นี่ขอบ่นเลยนะรถติดมากพี่ปาง
เออ ใช่ไหม
ติดติดไม่รู้จะติดอะไรขนาดนั้น
พี่เห็นใจน้องๆมากเลย
ค่ะเพราะพี่ปาง
<laughs> แต่ถ้าเห็นใจนี่แบบว่า
ไม่ได้รับผลกระทบเลยนะคะออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์
<laughs> เพราะว่าหนี <laughs> หนีไปต่างจังหวัดแล้วแต่จะบอกว่าเราทำงานตลอดนะคือทางไลน์เนี่ยพี่ๆนักประชาสัมพันธ์ของกรุงเทพมหานครน้องลูกน้ำ
<laughs> ค่ะ เออเออ ใช่ไหม ค่ะ อ่า
ส่งภาพการทำงานที่น้องลูกน้ำบอกพี่นี่แหละ
ค่ะ
ส่งภาพที่แบบว่าต้องเอาตัวลงไปในท่อทำงานกลางสายฝนเนี่ยไปให้พี่มะปางทางไลน์พี่มะปางก็ส่งต่อให้พวกหนูเนี่ยมานำเสนอกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ ใช่ไหม ค่ะ ใช่เลยนะคะแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ารอยยิ้มยังเปื้อนหน้าอยู่นะต่อให้ภารกิจหนักเดี๋ยวส่งน้องทรายไปสะกิดสะเกาในสะกิดข่าวกันนิดนึง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาสำหรับภารกิจของพี่ๆเขานะคะแล้วก็พี่ๆเขาเวลาส่งข้อมูลมาให้พี่มะปางเนี่ยเขาบอกว่าดีใจมากเลยเคลียร์กันได้แล้วภายในสองชั่วโมงเออเรารู้สึกขนลุกอะ
ค่ะ อืม ค่ะ เออเออ ใช่ ไม่มีแบบเฮ้ยเหนื่อยมากเลยอะไรอ่ะไม่มีเลยอืม
ไม่ไม่เขาแบบว่าเย่เขตนี้เขตนั้นเขตนี้
อืม ใช่ค่ะ
ดำเนินการภายในสามชั่วโมงอะไรคือเขาจะแบบคือเขาจะดีใจกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่นะคะก็ต้องยอมรับคือพี่ๆหลายท่านอะปิดทองหลังพระนะบางทีบางท่านเนี่ยเหมือนไปเจออะ
ใช่ค่ะใช่ อืม
เม้นในโพสต์บ้างในเฟซอะแล้วแบบบางครั้งเป็นคำที่แบบต่อว่าต่อขานอะพี่ๆก็ได้แต่น้อยใจอะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร
ค่ะ เออ นะ เอาเป็นว่าอย่างนี้ค่ะ เราเองเนี่ยก็อาจจะเอ่ยชื่อพี่ๆอาจจะไม่ครบทุกสำนักงานเขตแต่ต้องบอกเลยว่าที่น้องลูกน้ำบอกว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ปริมาณฝนกระหน่ำลงมาเนี่ยภาพที่เราได้รับนะคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ
เกือบทุกสำนักงานเขตจริงๆสำนักการระบายน้ำพี่ๆหน่วยเบสเนี่ยทำงานกันอย่างหนักนะทีนี้เวลาพื้นที่การนำเสนอของเราเนี่ยเอาแหมอาจจะไม่มากสำหรับการทำงานของพี่ๆเขา
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ อืมอืม
ต้องบอกว่าพี่ๆตากฝนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ค่ะ
แต่เวลาเรานำเสนอข่าวอะค่ะ
อืม
มันดูอาจจะสั้นๆเล็กๆนะ
โอ้ ใช่แต่จริงๆเนี่ยเหนื่อยกันทั้งวันเรียกได้ว่าลูกเมียงอนกันแล้วทีเดียว <laughs> ล้อเล่นลูกเมียเข้าใจ
เออนะ
พี่ๆเขาแบบว่าที่สุดนะคะครอบครัวเข้าใจอย่างที่พี่ปางบอกเลยหน่วยเบสซึ่งถ้าเป็นคุณพีจะอ่านออกเสียงว่าในเบส
ค่ะ อ่า
<laughs> ตอนแรกนะเฮ้ย
<laughs> นางไม่ธรรมดา
หน่วยอะไรอ่ะนางเป็นคนที่แบบว่าภาษาอังกฤษ accent เลิศมาก
accent อ่าเลิศ
นะคะหน่วยเบสของคุณพีเนี่ยแหละ
ค่ะ
เขาไปออกตรวจพื้นที่มาเป็นเรื่องราวของเขตคันนายาวไปดูภาพเนี่ยค่ะไม่ทุ่มทุนสร้างได้ไงคะพี่ปราง
ค่ะ ดูสิ
อุปกรณ์ชุดพร้อมหมดท่ามกลางอากาศชุ่มฉ่ำขนาดนี้นะคะคือสำนักงานเขตคันนายาวเขาจัดพี่ๆเจ้าหน้าที่หน่วยเบสเนี่ยค่ะไปตรวจพื้นที่เก็บขยะหน้าตะแกรงนะคะที่ถนนรามอินทราถนนรัชดารามอินทรา
ค่ะ ค่ะ อืม
พอไปตรวจสอบแก้ไขปรากฏไม่เจอนะคะน้ำท่วมขังเห็นชุ่มฉ่ำแบบนี้แต่ไม่มีจุดที่ท่วมนะคะเรื่องของขยะติดหน้าตะแกรงเนี่ยจริงๆมันเป็นปัญหาที่พวกเราเนี่ยบอกคุณผู้ชมกันมาตลอดว่าจะทำให้การระบายน้ำช้าลงนะคะแต่ที่นี่โอเคไม่มีดังนั้นก็เห็นภาพเลยเนาะทำไมไม่ท่วมก็เพราะไม่มีขยะไปติดหน้าตะแกรง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะคะเราช่วยเหลือดูแลกันได้นะคะแต่อย่างไรจุดไหนถ้าสมมุติจริงๆว่ามันเกิดการระบายช้าไม่ว่าจะขยะหรือวัชพืชหรืออะไรก็ตามพี่ๆหน่วยเบสเขาก็พร้อมช่วยเหลือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นะคะอันนี้ก็นำภาพมาฝากกันของเขตคันนายาว
อืม
ต่อเนื่องกันไปที่เขตยานนาวาน้องลูกน้ำเขาบอกว่ามีการเปิดฝาท่อช่วยการระบายน้ำกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเราชมภาพนะคะพี่ๆก็ต้องตระเวนแบบนี้ละค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ตั้งแต่ฝนตั้งเขานะ
ค่ะ
คือฝนยังไม่ตกเนี่ย
ค่ะ
คือท้องฟ้ามืดครึ้มเนี่ยพี่ๆก็ต้องลงพื้นที่กันละนะคะแล้วก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่หน่วยเบสเนี่ยค่ะเข้าช่วยเหลือในเรื่องของการเปิดฝาท่อฝาบ่อต่างๆเพื่อทำการระบายน้ำหน้าโรงเหล็กนะคะ
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ซอยนาคสุวรรณจากน้ำที่ท่วมขังก็แห้งเป็นปกติโดยเร็วนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าฝนไม่ตกเราจะเปิดฝาท่อได้ไหมคะน้องลูกน้ำเอออาจจะเดินตกท่อกันได้ใช่ไหมทีนี้พอฝนตั้งเขาฝนพรำๆลงมานะคะ
เออ นั่นน่ะสินะคะ เออค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เร่งออกไปเปิดฝาท่อ
อืม
เพื่อให้ฝนนั้นระบายลงได้ทันอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการดำเนินการอย่างเชี่ยวชาญชำนาญเลยของพี่ๆเขานะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ แม้พบว่ามีขยะไปอุดตันได้บ้าง แต่ก็พี่ๆเขาก็ไปช่วยเก็บนะคะ
อืม ใช่ค่ะ คือทำงานกันหามรุ่งหามค่ำจริงๆพี่ปรางวันนั้นคือตั้งใจจะไปใส่บาตรก็พยายามมองหาเออริมถนนว่าเออมีพระสงฆ์มาบิณฑบาตหรือเปล่าเห็นสีนี้ตอนแรก
อืม เออ ค่ะ มีไหมคะ <laughs>
อุ๊ยชะลอเลยกะจะไปใส่บาตรอ้าวพี่ๆเอ่ง
ไม่ใช
พี่ๆยังทำงานอยู่อ่ะ
แหม
เช้าตรู่ดึกดื่นเจอค่ะ
แล้วเจอเจอพระไหม
แต่ว่าเจอหน่วยเบสก่อน
เจอ คือคือพี่กำลังคิดว่าถ้าไม่เจอพระนะคะน้องลูกน้ำก็อาจจะเอาข้าวปลาอาหารที่ทำเอาไว้ให้พี่ๆเขา
ค่ะ เออ <laughs> เออมอบให้พี่หน่วยเบสแทน
อาจจะไม่ได้รับอะไรนะ
เออเออ
การกรวดน้ำใช่ไหมไม่ได้ยะถาวริวหาใช่ไหมน้อง
<laughs> ใช่ ค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจพี่ๆเขาช่วยดูแลเราซะขนาดนี้
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังลูกน้ำเตรียมไปเออ
ก็จะได้รับคำชมเออเตรียมเตรียมนะคะสวยสวยอย่างเราต้องใจดีด้วยเออนะอ่ะตอนนี้กันไปที่เขตบางกอกใหญ่น้องลูกน้ำ
เห็นสีนี้เลยนะ <laughs> ใช่แล้ว นะคะ ค่ะ อ่า อันนี้เป็นปัญหาที่หนักอกหนักใจนะคะเขาว่าสิวอุดตันนี่ทำให้เราเครียดแล้วนะพี่ปราง
ค่ะ <laughs>
แต่ท่อระบายน้ำอุดตันนี่มันเครียดกว่านะคะ
เครียดกว่า
เพราะว่าคราวนี้เนี่ยโอ้โหอุดตันทีนะคะ
เออ
สร้างปัญหาไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวอย่างแน่นอน
ค่ะ
ทั้งชุมชนทั้งจังหวัดกันเลยทีเดียว พี่ๆสำนักงานเขตบางกอกใหญ่นะคะ เขาไปช่วยเหลือแก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำอุดตันมาที่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ซอยนี้คนอยู่เยอะด้วย จรัญสนิทวงศ์นั่นเอง ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ ยิ่งต้องเร่งเข้าช่วยเหลือเลยปัญหาท่อระบายน้ำอุดตัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็อย่างที่เราทราบกันดี ขยะมันไปติดตะแกรงค่ะพี่ปราง
อืม
ไหนจะเรื่องของเครื่องสูบน้ำนะคะ
ค่ะ
คือจริงๆเขาก็มีการเตรียมความพร้อมแหละ แต่ถ้าเจอขยะทีเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
สูบไม่ไหวนะจ๊ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็เลยวิงวอนนะคะ ให้ประชาชนนะคะ ที่ไม่ทิ้งอยู่แล้วน่ารักที่สุด ร่วมกันเป็นหูเป็นตา
ค่ะ
ส่วนใครทิ้ง เลิกทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ที่สำคัญช่วงวันที่ฝนตกหนักค่ะพี่ปราง
อืม
เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยโทรมาขอความช่วยเหลือพี่ๆค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คือจำนวนเจ้าหน้าที่ที่ว่ามีมากอยู่แล้ว ถ้าเทียบกับจำนวนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหจำนวนประชาชนเยอะกว่านะคะพี่ๆเขาก็เลยฝากขอความเข้าใจนะคะว่าเออมีคนโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือร้องเรียนค่อนข้างเยอะแต่ว่าจำนวนเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเทียบกันอาจจะยังน้อยอยู่ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงยังไงพี่ๆเขาขอโทษจริงๆแล้วก็พยายามเข้าไปแก้ไขให้ทั่วทุกจุดนะคะ
เยอะจริงๆ อืม ค่ะ นะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆกันสักนิดนึงบางคนบอกว่าเอ๊ะฉันโทรไปเนี่ยทำไมรับโทรศัพท์ฉันช้าฉันโทรไปแจ้งเรื่องของฉันทำไมฉันยังไม่ได้รับการแก้ไขแล้วก็วิดเหวี่ยงกันไปนะอันนี้ต้องบอกว่าพี่ๆเขาไม่ได้นอนนิ่งๆนอนเฉยๆนะคะก็เข้าใจกันนิดนึงอาจจะช้าไปบ้างแต่ว่าทุกจุดที่แจ้งเข้ามาเนี่ยเราพยายามที่จะแก้ไขอันนี้เป็นคำที่พี่ๆเขาบอกมานะคะอ่ะต่อเนื่องกันไปค่ะพี่ๆฮีโร่ของเราพี่ๆสถานีดับเพลิงสายไหมนั่นเองน้องลูกน้ำ
ค่ะ เออ ค่ะ เออเออเออ เออ อยากให้เข้าใจ ค่ะ อืม อืม อ่ะ ค่ะ อืม
ในช่วงที่ฝนฟ้าเป็นแบบนี้แต่ก็มีเหตุในเรื่องของเพลิงไหม้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่าในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าเวลาเกิดเหตุไฟไหม้เกิดเหตุความช่วยเหลือแบบฉุกเฉินเนี่ยต้องหนึ่งเก้าเก้านะคะ
ค่ะ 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 เออ
พี่ๆฮีโร่ค่ะเขาเข้าไปทำภารกิจในเรื่องของไฟไหม้
อืม
บ้านที่เป็นครึ่งตึกครึ่งไม้โอ้ดูจากภาพสิคะน้องลูกน้ำไม่ธรรมดานะ
ค่ะ โอ้โหความเสียหายค่ะ
นะพอบอกว่าเป็นบ้านไม้เราก็รู้สึกใจหายในทันทีเขาบอกว่าอยู่ที่ซอยวัดเกาะค่ะสถานที่เกิดเหตุคือบ้านเลขที่
อืม
ห้าทับสามสิบแปด ซอยวัดเกาะ สี่ถึงสามสิบหก ถนนวัดเกาะแขวงสายไหมเขตสายไหมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็อย่างไรก็ตามก็ต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นที่บริเวณชั้นบนภายในห้องนอนนะคะเพลิงได้ลุกไหม้เครื่องคอมพิวเตอร์เล่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยหรือเปล่าไม่ทราบนะ
เออ
เออ ต้องย้ำเตือนกันนิดนึง
ค่ะ
มีการลุกลามไปที่ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ที่นอนฝ้าเพดาน
ค่ะ
พื้นที่เพลิงไหม้เสียหายโดยประมาณ หก ตารางเมตรนะคะ ประชาชนใช้ถังดับเพลิงในการดับเพลิงจนสงบค่ะรถดับเพลิงก็ใช้น้ำในการดับถ่าน
อืม
แล้วก็อ้าวมีถ่านด้วยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นก็คือไฟฟ้าลัดวงจรที่บริเวณเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะอ่ะเอาเป็นว่าใครที่เป็นนักแชทนักนะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
อืม ค่ะ เออ นักออนไลน์
นักโพสต์นักออนไลน์
นักสู้ในเกมทั้งหลาย
นะเออต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าถ้าคุณเปิดคอมพิวเตอร์ของคุณเอาไว้ในระยะเวลานานๆเนี่ยเขาร้อน
ค่ะ
พอเขาร้อนเขาก็จะช็อต
ค่ะ
พอช็อตขึ้นมาก็เกิดเหตุแบบนี้นะคะ
เออ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
น้องๆหนูๆจ๋าในช่วงนี้ปิดเทอมนะลูก
เออ ค่ะ
หนูก็วิ่งเล่นกันบ้างก็ได้กระโดดยางกันบ้างก็ได้หมากเก็บกันบ้างก็ได้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้ ช่วงนี้ฝนหนักๆนอกจากจะไม่สบายแล้วระวังผ้าผ่อนเอาเวลาเล่นเกมไปช่วยคุณแม่เก็บผ้า
เออ ตากผ้า พับผ้า
เดี๋ยวคุณแม่เก็บผ้าไม่ทัน
นะคะลูกจะได้ไม่มีเหตุแบบนี้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของหนูนะ
ดีกว่า ใช่แล้วค่ะนะคะจริงนะอย่างพี่ปางบอก
อืม
ยกตัวอย่างน้องชายดิฉันเนี่ยเปิดคอมยิ่งกว่าร้านเกมนะคะคือเล่นทั้งวันไม่รู้จะอะไรนักหนา
ค่ะ ที่สุด น้องเป็นโปรแกรมเมอร์หรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยแหละแต่ใช่ขยันเรียนเท่ากับเล่นคอมนี่จะขอบคุณมากเลยเออ
เออนะ อันนี้ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ่ะ พูดถึงฝนฟ้าแล้วนะคะช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่จะตามมาเริงร่ากับฝน
อ่ะ
ไม่ใช่คางคกล่าเริงเหมือนเพลงของนูโวแหมถ้าวันนี้คุณพีอยู่มิได้ยินเพลงแล้วนะ
คือเรานึกไม่ค่อยออกเพราะเราอาจจะเป็นเด็กวัยรุ่นกว่านั้นใช่
ค่ะ เกิดไม่ทันนูโวใช่ไหมคะเรายุคกามิกาเซ่
<laughs> เออนะ
กามิกาเซ่นี่คือกามิกาเซ่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สอง นะคะ
น่ากลัว
เออเอาพูดถึงนี่แหละค่ะนอกจากคางคกจะล่าเริงแล้วช่วงฝนตกนะคะ
อ่ะ ค่ะ
เธอมากันอีกแล้วค่ะพี่ปรางเมื่อสัปดาห์ก่อน สี่จุดห้า เมตรน้องเหลือมวันนี้เบาๆสามเมตรเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยนี่คือเบาแล้วนะคะน้องเหลือมไปเข้าบ้านคนแถวโชคชัยสี่ค่ะ
คราวนี้ เบาๆ อ่ะ ค่ะ
นี่เลยนะคะเห็นบ้านเขาสวยๆทนไม่ได้ไงมาชมแชนเดเลียนิดหนึ่งนะเออ
ตัวเองเราขึ้นไปอยู่บนหลังคาฝ้าเพดานได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ อุ้ยตายแล้วแล้วตัวก็ไม่ได้เล็กๆนะคะสามเมตรนะคะทีนี้เจ้าของบ้านแน่นอนไม่มีใคร
<laughs> ค่ะ
<laughs> ยอมอย่างแน่นอนนะคะกลัวเป็นลูกน้ำก็กลัวโทรตามพี่ฮีโร่หนึ่งเก้าเก้าเลยพี่ฮีโร่ก็เลยมาช่วยจับน้องเหลือมไปอยู่ในที่ที่ถูกทางกันนะคะเรียกได้ว่าจับกันจนชำนาญแล้วอะค่ะพี่ฮีโร่
ค่ะ อืม ไม่ไม่คือจริงๆ ตอนนี้สงสัยมากค่ะ
ค่ะ เออเออ
คืออยากต่อสายตรงพี่พี่ฮีโร่สถานีดับเพลิงมากมันอ๋อคือเขาไปม้วนอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ เออเออ เออเออ
เขาเรียกอะไรล่ะ ที่ใส่ผ้าม่าน
ตรงที่ ม่านอะผ้าม่านเออเนียนทำตัวกลมกลืน
เอ อ ไม่ตอนแรกก็กำลังมองค่ะคุณผู้ชมน้องลูกน้ำว่าเธอมีขาเหมือนตะขาบ
ค่ะ เออ เออ เธอปีนขึ้นไปเหรอ
เธอไปอยู่บนฝ้าเพดานหรือเปล่า ไม่ใช่นะจ๊ะเธอไปม้วนอยู่ที่ไม้ที่เป็นผ้าม่านใช่ไหม
ค่ะ แล้วขึ้นไปได้ยังไง
ไม้ขึงผ้าม่าน
เออคือกระโดดก็ไม่ได้แล้วคืออย่างที่พี่ปางบอกอะไม้ที่สำหรับ แขวนผ้าม่านอะมันมันอยู่ข้างบนอะแล้วขึ้นไปยังไงอะ
เขา ปกติแล้วเขาเลื้อยที่ที่ ฝาผนังได้ไหม
ไม่น่าได้นะเออเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลย
เห็นไหมบ้านเลขที่อะไรคะน้องลูกน้ำคะ
เออ เออสามเก้าทับห้าศูนย์ค่ะ โชคชัยสี่เออแปลกอะ
<laughs> ไม่เพราะว่า รู้สึกงงรู้สึกงงว่าปกติงูเขาเลื้อยอย่างนี้ขึ้นที่สูงอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ขึ้นไม่ได้ไม่ใช่จิ้งจกนะ <laughs> งงเหมือนกันอ่ะแล้วขึ้นไปได้ยังไง
<laughs> หรือเขาใส่รองเท้าชั่วคราว
หรือมีเสาหรือยังไงเออเป็นเป็นสิ่งที่ประหลาดอ๋อหรือลงมาจากฝ้า โอ้ยไม่แน่ใจเหมือนกัน
นะไว้คราวหน้าเราต้องต่อสายตรงพี่พี่ฮีโร่ดีกว่าแล้วล่ะเพราะว่าพฤติกรรมของงูเนี่ยไม่มีใครรู้เท่าพี่ฮีโร่พี่พี่สถานีดับเพลิงของเราแล้วแม้จะเป็นงานรองแต่ต้องบอกว่าทำอย่างหนักหน่วง
เออ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะเป็นร้อยตัวก็มี
จนชำนิชำนาญกันละ ลูกนะว่าวันหลังเราต่อสายคุยกับน้องเหลือมไปเลยดีกว่า <laughs> พี่ปางจะได้รู้ทำยังไง
พี่ยกให้น้องลูกน้ำค่ะ
เออจะคุยกันรู้เรื่องไหมนะคะ
อ่ะต่อไปค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวต้องบอกว่าพี่ๆสถานีดับเพลิงสามเสนค่ะช่วยจับน้องอีกน้องหนึ่ง
เออ ค่ะ ค่ะ อามาอีกแล้วนะคะ
น้องเงินน้องทอง
นางมาบ่อยนะคะ
นางมาบ่อยในช่วงนี้นะเขาบอกว่าน้องเงินน้องทองเนี่ยถ้าเข้าบ้านใครก็จะเฮงเหมือนกันนะเออมองในแง่ดีที่บ้านเลขที่สองร้อยหกสิบถนนพิษณุโลกค่ะอ่ะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไปดูภาพกันสักนิดหนึ่งว่าน้องหน้าตาแบบไหนนะคะแต่เจ้าบ้านบอกว่าไม่ไหวละจ้ะ
ค่ะ ไม่เอาไม่เอาอย่ามา
นะหนึ่งเก้าเก้าเรียกพี่ๆฮีโร่ดีกว่านะคะพี่ๆสถานีดับเพลิงสามเสนเนี่ยก็รุดไปในทันทีค่ะพบว่าความยาวของน้องอ่ายังเป็นเด็กอยู่เพียงหนึ่งเมตรนะเบบี
ค่ะ อืม เท่าไหร่คะ เบบีคอโคได
ยังเบบีอยู่นะคะอ่ะเขาบอกว่าการที่เราจะทำให้ไม่มีสัตว์เลื้อยคลานเข้าบ้านค่ะน้องลูกน้ำคำแนะนำนะพี่ๆเขาบอกว่าอย่าทำให้บ้านเราสกปรกอย่ามีเศษอาหารทิ้งเอาไว้อยู่ในถังขยะหรือว่าเอ่อกองเอาไว้แบบนี้นะคะพอเขาได้กลิ่นเนี่ยเขาก็จะมานะคะแล้วก็ต้องทำบ้านเรือนของเราให้สะอาดสะอาดนะคะหรือว่าทิ้งขยะทิ้งเศษอาหารเนี่ยเทลงไปที่ท่อระบายน้ำเขาจะมาตามท่อระบายน้ำนะจ๊ะนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม เออ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
อ่าอย่างนี้แหละเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราจะช่วยดูแลท่อระบายน้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครคือไม่เทแกงส้มไม่เทอะไรนะผัดพริกขิงที่มีหมูอยู่ลงไปถ้าเทแบบนี้ละจ้ะน้องก็จะมากินไง
อืม อ่า มานะ ใช่เลย
พอน้องมากินน้องก็กินเพลินไงแล้วก็ออกมาที่ท่อระบายน้ำบ้านเรา
อืม เออ ใช่เลย
เออนะ
เอางี้กันไหมพี่ปางวันหลังใครชอบทิ้งขยะ
เอาไงคะ
ปล่อยน้องเลย
ปล่อย ให้น้องไปช่วยเก็บ
เออน้องไปเคลียร์ เออให้น้อง
เออแล้ว
น้องชอบกินอยู่แล้วไงขยะ
มีกติกาว่าห้ามเรียกพี่ๆฮีโร่สถานีดับเพลิงไปช่วยด้วยนะ
เออ อ่า อ่า อ่าห้าม
อ่าเพราะว่าถ้าตัวเองเป็นคนทิ้งขยะลงไป
พี่ฮีโร่ห้ามรับสาย เออให้น้องเงินน้องทองไปเคลียร์ให้เลยแบบนี้
เออ นะเออ
นะคะ อ่า พูดถึงเรื่องของศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
นอกจากฝนหนักแล้วพี่ปราง
ค่ะ
โอ้โห เหตุเพศภัยก็เพียบเลยเหมือนกันนะคะ
โอ้
เรามาสรุปภารกิจกันนิดหนึ่ง
จ้ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ฮีโร่ของสถานีดับเพลิงต่างๆ เขาไปแก้ไขเหตุที่ไหนกันบ้าง เริ่มตั้งแต่เพลิงไหม้ เพลิงไหม้เนี่ยมีหนักๆเหมือนกันนะคะ ช่วงวันเมื่อวานที่ผ่านมาคงได้ยินกันที่คลองสานนะเนาะนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็นี่เลยนะคะ อ่ะ มาที่อัคคีภัยก่อน เพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคารนะคะ สามรายเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงไปถึงหนึ่งรายนะคะ เพลิงไหม้ยานพาหนะหนึ่งราย ไฟฟ้าลัดวงจรสี่รายแน่นะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะ เพลิงไหม้หญ้าขยะก็ยังมีนะคะหนึ่งรายถึงฝนจะตกแบบนี้ก็ตาม
ค่ะ
ภัยจากสารเคมีวัตถุอันตรายหนึ่งราย อันนี้ถือเป็นเรื่องใหม่สำหรับที่เรารายงานกันไป
ค่ะ
สัตว์เลื้อยคลานมาเท่าไหร่รู้ไหมคะ
ค่ะ
ร้อยหกค่ะ
เป็นร้อยเลยทีเดียว
เออนะคะ ต่อแตนผึ้ง พี่พี่ฮีโร่ไปกำจัดให้เจ็ดราย ช่วยเหลือสัตว์น้องหมาน้องหมูน้องแมวนะคะห้ารายค่ะ
ค่ะ
และประชาชนลืมกุญแจคุณพีหรือเปล่าหนึ่งราย
อืม น่ารักมากที่ฉันชอบว่าประชาชนลืมกุญแจแล้วพี่ๆไปช่วยเนี่ยเพราะเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ชอบลืมกุญแจบ้านไว้ในบ้าน
เออ ค่ะ เออ อ่านะคะ แล้วจะทำอย่างไรกันดีต้อง
เออ แล้วจะทำอย่างไรก็คือโทรเรียกพี่น้องใครอยู่บ้านไหนมีกุญแจบ้านฉันช่วยมาเปิดให้หน่อย
เออ ค่ะ วันหลังแนะนำพี่มะปราง ลูกน้ำจะมีอุปกรณ์ไม้แขวนเสื้อดัดแปลงค่ะ
เออ ทำยังไงคะ
ให้มันเป็นไม้เซลฟี่นะคะค่อยๆล็อก
อ๋อ
ล็อกเข้าไป
เอ
สอยกุญแจบ้านออกมาเลย
อ สอยเอาออกมาใช่ไหมนะต้องบอกว่าเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในวันที่สามตุลาคมน้องลูกน้ำเขาบอกว่าเพลิงไหม้อาคารสิ่งของภายในอาคารค่ะพี่ๆเนี่ยเข้าไปดำเนินการสองรายด้วยกันเพลิงสงบก่อนรถดับเพลิงจะไปถึงก็สองรายนะคะแล้วก็มีสัตว์เลื้อยคลานแปดสิบรายค่ะกำจัดรังต่อแตนผึ้งหกรายด้วยกันช่วยเหลือสัตว์เก้ารายนะคะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
เขาบอกว่ามีต้นไม้เอ็นไงคือลมเยอะนะช่วงนี้ก็ลมแรงด้วยสองรายนะคะนาฬิกาตกท่ออุตาแม่เจ้า
ค่ะ อืม ฮะ
หนึ่งรายจ้าสัญญาณเตือนภัยดังหนึ่งรายนะคะ
เออ ค่ะ นะคะเออแต่ที่ที่เราขำกันได้นี่ไม่ได้ซ้ำเติมเจ้าของนาฬิกานะแต่พี่ฮีโร่เขาไปช่วย
ไม่ไม่ ไม่คือ
กู้นาฬิกามาได้ละ
ตกอกตกใจคือนาฬิกาหล่นท่อ
อืม โอ้เดี๋ยวนี้มันมันตกได้ทุกอย่างอะมือถือไงพี่ปางเครื่องจิ๋วจิ๋วอะ
เออนะ เขาถึงบอกว่าต้องมีสติอยู่ตลอดเวลามีสติรอบตัวอะไรแบบนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ เออนะคะจริงคือทำอะไรตกอะพี่ฮีโร่กู้ขึ้นมาได้หมดอย่าทำหัวใจตกแล้วกัน
<laughs> ช่วยได้ช่วยได้ แต่ว่าอุ๊ยตายแล้วน่ารัก
<laughs> อันนี้พี่ฮีโร่ช่วยไม่ได้จริงๆนะคะ
ช่วยไม่ได้เพราะว่าคนที่บ้านของพี่พี่ฮีโร่ก็มีอยู่
ค่ะใช่แล้วเดี๋ยวพี่ฮีโร่จะตกท่อแทน
อ่ะ <laughs>
<laughs> ค่ะแซวด้วยความรักนะคะพี่มีอีกนิดนึงสรุปเหตุบรรเทาสาธารณภัยเมื่อวานเลยค่ะพี่ปรางวันอาทิตย์เพลิงไหม้หนึ่งรายนะคะสงบก่อนรถดับเพลิงมาถึงหนึ่งรายไหม้ยานพาหนะสามรายไฟฟ้าลัดวงจรสองรายสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายนะคะมาเที่ยวกันหนึ่งร้อยสิบสี่รายต่อแตนผึ้งห้ารายและช่วยเหลือสัตว์หกรายอื่นๆไม่มีค่ะ
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่ะอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้ฝนฟ้านะคะอากาศที่ชื้นๆเขาก็
ค่ะ อืม
ขึ้นมาไงปกติเขานอนขดอยู่ตรงไหนพอเวลาอากาศชื้นฝนตกก็ทำให้สัตว์เลื้อยคลานขึ้นมาเยอะเริงร่าเออเหมือนคางคกที่น้องบอกนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าพาน้องลูกน้ำแล้วคุณผู้ชมไปผ่อนคลายอารมณ์
อืม ใช่ เลิงล่าอืม <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ที่ไหนคะ
นะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมดีๆของเขตหนองจอกค่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ